ช่วงนี้จะพาไปเดินตลาดกันค่ะ แล้วก็เป็นอีกตลาดหนึ่งที่เป็นตลาดใหญ่ในย่านคลองสามวานะคะ จะเป็นตลาดอะไรนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะ มาค่ะ
สวัสดี คุณผู้ชม วันนี้เดียนเนี่ยนะคะ ตื่นตั้งแต่ไก่โห่ค่ะ เพื่อมาสัมผัสกับแหล่งจับจ่ายใช้สอยยามเช้ามีชีวิต ย่านคลองสามวา ที่ผู้คนแถวนี้เรียกกันติดปากว่า ถนนสายกีบหมูค่ะ ที่เนี่ยนะคะ เดียนน่ะไม่อยากจะเซดค่ะ เขามีจำหน่ายอาหารพร้อมรับประทานแบบจัดเต็มทั่วทั้งซอย มีตั้งแต่แกงถุง อาหารปิ้ง อาหารย่างตลอดจนโจ๊กร้อนๆ งานรถกับข้าวแบบแว้นมอไซค์ก็มาค่ะ ช่างเป็นภาพกระตุ้นต่อมช็อปคนแบบเดียนได้ดีจริงๆเลยล่ะค่ะ มันคึกคักมากซะจนเดียนเนี่ยนะคะ อดไม่ได้เลยค่ะที่ต้องวิ่งปรีเข้าไปเลือกแกงถุงโตๆกับฝูงชน แต่พอถามราคาเท่านั้นแหละค่ะ อุ้ยตายมันถูกมากเลยค่ะ แค่ถุงละ10 ถึง 15 บาทเท่านั้นเอง ที่สำคัญราคาทุกร้านเป็นราคาเดียวกันหมดค่ะ ตายละ มันยังมีจริงๆเหรอคะ ราคาแบบนี้ในเมืองกรุงอะค่ะ
ขายกับข้าวครับขายถุงละ10 บาทขายแค่นี้แล้วขายมากกว่านี้ก็ไม่มีคนซื้อครับก็มีผักดองมีกับข้าวทุกอย่างนะครับกำไรอยู่แต่ว่ามันน้อยอ่ะก็แกงคิดง่ายๆก็4 หม้อก็เหลือกี่หม้อเนี่ย ก็เหลือ <laughs> อยู่แค่นี้
ขายข้าวจี่กับปลาย่างค่ะ เราขายส่วนเยอะนะคะ เราจะไม่ได้กำไรมากแต่ว่า ลูกค้าเยอะ
ขายโจ๊กค่ะ โจ๊กหมูเด้งเกาเหลาเลือดหมู แล้วก็ก๋วยจั๊บทุกอย่าง20ค่ะ
ซื้อกับข้าวอยู่นี่ทุกวันครับซื้อไปกินที่งานหน้างานครับมันราคาถูกครับ10 บาท20 บาทครับร้านไหนอร่อยก็ซื้อไปเรื่อยๆครับ <laughs> ถูกทุกร้านนะครับ
ค่ะต้องการช่างไหมคะขาดช่างไหมขาดกรรมกรไหมคะขาดช่างไหมขาดรถไหม
มาถนนสายกีบหมูทำให้เดียนเนี่ยนะคะ มีแรงบันดาลใจดวงตาเป็นประกายค่ะ เพราะถนนสายนี้ช่างเลอค่าและเต็มไปด้วยนักล่าฝัน เพราะจุดเด่นของซอยเนี่ยนะคะ มีบุคลากรในสายอาชีพช่าง และแรงงานผู้ชำนาญการจำนวนมากที่สุดในประเทศไทยค่ะ คุณสามารถหาช่างไม้ฝีมือดีหาตัวจับยาก ไปจนถึงช่างปูน ช่างกระเบื้อง หรือแม้แต่ช่างไฟช่างเหล็ก รวมถึงผู้รับเหมาก่อสร้างได้จากที่นี่ค่ะ เรียกได้ว่าเจรจากันสดๆ ถ้าถูกใจกันก็เรียกกันไปทำงานเลยละค่ะ
วันนี้มารับคนงานค่ะ ไปปูกระเบื้องค่ะ ชอบเพราะว่าคนงานแยะ คนงานแยะแล้วเรารู้ด้วยว่าใครมีฝีมือดีไม่ดี เรามีเบอร์โทรศัพท์ติดต่อ กรรมกรหญิง 500 ค่ะ กรรมกรชาย 600 ช่าง 700 ถ้าปูกระเบื้อง 800 ค่ะ มารับแล้วเย็นต้องจ่ายสดเลยค่ะ ถ้าเราดีๆ เราก็จ้างเขาตลอด ถ้าไม่ดีก็หนเดียว
ปกติก็ออกมาหาที่ ถนนนี่แหละครับ
อ๋อ แล้วถนัดงานอะไร
ตลาดงานกระเบื้อง
ค่าแรงพี่เท่าไหร่แล้วตอนนี้
ก็อยู่ที่700ครับ ไม่มีงานก็หยุดพักหาปลาหาอะไรไป
ถนัดทำงานอะไร
ทำงานสวน วันละ500
ปกติมาหางานที่ตลาดนี้บ่อยไหม
มาทุกวันค่ะ
แล้วได้งานทุกวันไหม
ถ้ามีงานเขาก็เรียกตัวค่ะวันไหนนายจ้างเขาพักก็เราก็หางานใหม่เขา
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณพิธีกรคะอยากจะรีโนเวทบ้านกันบ้างไหมคะ หรืออยากจะมาช้อปปิ้งแหล่งอาหารสำเร็จรูป ราคาสุดคุ้มซะยิ่งกว่าอะไรดี ก็มากันได้ตั้งแต่เวลาตี 4ถึงราวๆ9 โมงเช้าค่ะ กับถนนสายกีบหมูถนนมีชีวิตค่ะ
ถนนกีบหมูดิฉันก็เพิ่งรู้นะ
ค่ะ
ด
คุณสามารถจะเอารถกระบะแล้วแบบ
ี ไป
ขึ้นมาเลยพี่
ไป
เออ
ช่างไม้
พี่ทำงานบ้านหนูกันอย่างนี้
เอออย่างนี้เพิ่งรู้นะว่ามีตลาดแบบนี้ด้วยนะ
เออ
ใช่แล้ว
คะ ก็คือแรงงานแล้วก็ช่างที่เชี่ยวชาญต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นช่างกระเบื้องช่างไฟช่างไม้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็มีผลกับชีวิตประจำวันของเราถึงแม้บ้านเราจะไม่ได้จ้างบริษัทที่คุณอยู่อาจจะจ้างก็ได้นะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในย่านคลองสามวานี่แหละค่ะ ก็มีถนนกีบหมูอย่างที่เห็นเมื่อสักครู่นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่มีบุคคลในสายอาชีพแรงงาน
ค่ะ
ช่างฝีมือสาขาต่างๆเนี่ยรวมกันอยู่มากที่สุดเป็นอันดับต้นๆของประเทศเลยทีเดียวค่ะ
อืม
ใช่ค่ะแล้วเวลาคุณจะไปหาแรงงานเหล่านี้นะคะอันนี้เหมือนเป็นตลาดแรงงานอีกที่หนึ่งนะ
อืม ใช่
ค่ะ
4 โมงก็คือ4 โมงเช้า
4 โมง
เรียก4 โมง
สี่
เช้า
เช้า 4 โมงเช้าถึง7
โมงเช้า
โมงเช้า
อืม
4 โมงเช้า
จะเศร้ากันไปไหนก็คือตี 4ถึง7 โมงเนี่ยคุณไปหาแรง้งานได้เลย
โอ ค่ะ
อืม
ไปถามได้เลยเหมือนอย่างที่คุณแม่ท่านเมื่อกี้บอกนะคะจะไปหาช่างกระเบื้องจะไปหาช่างทั่วไปจะไปอะไรก็แล้วแต่ไปหาได้ตรงนั้น4
ใช่ เออ
โมงเช้าถึง7 โมงเช้าเนี่ยจะเป็นเวลาที่แรงงานทั้งหมดเขาออกมายืนรอ
อืม
เออ
แล้วก็จะเห็นคนประกาศแบบนั้นแหละว่าจะเอาใครบ้างอย่างงุ่นอย่างนี้ตกลงราคากันตรงนั้นเลย
อ่ะใช่ อ่า
ค่ะ
เสร็จสรรพรับขึ้นรถไปทำงาน
ค่ะ เอเย่นคนนั้นมันเอเย่นเออ
เอเย่นและที่สำคัญบอกว่ากับข้าวถุงละ10 บาทพี่ปอนบอกเมื่อกี้อุ้ยตายแล้วถูกมากอย่างนี้
ใช่ จริง
มีถึงกี่โมงก็4 โมงเช้าถึง7 โมงเช้า
เอาเหรอ
หมดเกลี้ยง
แรงงานรับไปเสร็จกับข้าวหมดเกลี้ยงจ้าบางทีหมดก่อน7 โมงเช้าด้วย
โอ
อื้
ยดีจังเลย
ดีไป
ม
เนาะ
อีกนะคะ
ใช่แล้วของเด็ดประจำตลาดกีบหมูนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ต้องบอกเลยค่ะขอยกให้เป็นเรื่องของอาหารสำเร็จรูปต่างๆอย่างที่เราได้เห็นกัน
นั่นน่ะสิแกง
ค่ะ
คือ
ถุงเงี้ย
แกงถุงปลาย่างคือครบหมดเลยนะคะและอยากจะบอกว่า
ค่ะ
ราคาที่ขายเนี่ยอย่างที่เราเห็นเลยเป็นมิตรมาก 10 บาท
อืม
5 บาท
ใช
อืม
่
3 บาทคือมีเยอะแยะเลยนะคะ นอกจากนั้นค่ะ ก็ยังเป็นจุดรวมพลของ
ค่ะ
อืม
คนอาชีพแรงงานนะคะ แล้วก็ช่างฝีมือต่างๆจำนวนมากค่ะ เป็นแหล่งที่นายจ้างคนไหนนะคะ ที่อยากจะหาคนมาปูกระเบื้องให้ที่บ้านหรืออะไรอย่างนี้ลองไปดูกันได้นะคะ ที่ตลาดกีบหมูนะคะ
อืม
แล้วก็เนื่องจากว่าวันนี้ค่ะ ตลาดกีบหมูของเราปิดเร็วมาก
อื
ก็เลยไม่ได้มีของอร่อยๆมาให้พวกเราชิมในสตูนะ
ม เออเพราะ ว่าเราไปไม่ทัน7 โมงเช้า
ใช
เออ
ของเขาเกลี้ยงไปตั้งแต่5
่
โมงเช้า
ใช
5 โมงเช้า
แล้ว
่
แล้วก็เอาเป็นว่าก็มีภาพอย่างที่เห็นละค่ะ
เออ
เป็น
ค่
ค่ะ
วิถีชาวบ้านนะคะ
ะ
อ่า
มาให้ดูกัน
ใช่แล้วค่ะ ก็ทุกเช้าเลยนะคะ ตั้งแต่ประมาณตี 4ถึง8โมงเช้าเนี่ย ผู้คนที่สัญจรไปมาบริเวณริมถนนสุเหร่าคลองหนึ่งหรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าถนนกีบหมูสายเนี่ยนะคะ ก็จะได้พบกับชีวิตของกลุ่มผู้ใช้แรงงาน ช่างที่ชำนาญการเป็นร้อยร้อยชีวิตเลยนะคะ ที่ออกมารอแล้วก็เลือกหางานที่ถนัด รวมถึงจะมีผู้ที่ต้องการจะจ้างเนี่ยคือ
ค่ะ
ค่ะ
ผู้รับเหมา ผู้คนที่กำลังหาช่างไม้ช่างปูนช่างสีช่างกระเบื้องเนี่ยมาเลือกหากันเลยจ้ะ
อืม
ค่ะ
อืม
ขับรถแบบชะลอชะลอ
เออ
แล้วก็
รับขึ้นไป
ว่างไหมอ่ะกี่คน
เฮ้ย
กี่คน
ห้าพี่
มาทีมห้าเหรอ
ค่ะ
ทีมห้าแล้วมีผู้หญิงกี่คน
เออผู้หญิงสอง
ผู้ชาย
สาม
กระเทย
ไม่เนี่ยอยู่รวมอยู่ในห้าเนี่ย
อ่ะขึ้นรถมาเลย อย่างเงี้ยเป็นต้น
เออ
เออมาเฮ้ย
นะคะ รับไปเลยตกลงคุยกันตรงนั้นต่อรองกันเสร็จสรรพตรงนั้นขึ้นรถไปเลยจนถึง5
ค่ะ อืม
โมงเย็นเนี่ย
ต้องมาส่งคืนไหม
ก็จะมีรถมากลับมาส่งที่ถนนกีบหมูเหมือนเดิมนะคะ
อ๋อ อืม
ก็อาจจะมีการตกลงถ้าไม่มาส่งนะ ก็ต้องตกลงเรื่องค่ารถกลับด้วย
อ่า
ส่วนใหญ่เขาจะมาส่งกัน
ค่ะ
นะคะ
นะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะว่าแรงงานทั้งหมดเนี่ยหลายๆคนบอกไปรับแล้วจะรู้ได้ยังไงใครทำงานอะไรไม่ต้องห่วงเขาขนอุปกรณ์มาให้ดู
อืม เอาเหรอ
เขาถือมาเลยช่างไม้เขาขนไม้มาเป็นช่างปูนขนปูนมา
เออ ช่างกระเบื้องเอายาแนวมา
<laughs> คือเห็นเลยอะว่าใครถืออุปกรณ์
มีอุปกรณ์นี่
นี่นี่
อะไรชัด
ไง
อย่าคนนี้ทำอะไร
อันนี้อาจจะช่างไฟอันนี้ช่างไม้
อ่า
เออช่างไม้อะ
ช่างไม้ช่าง
อ่า
ไปนี่
กระเบื้องก็จะมีพวกฉาบเฉิบอะไรอย่างนี้ไว้รูดเนี่ยช่าง
เออเยอะแยะมากมาย
อ๋อ
กระเบื้อง
นะคะ
ค่ะ
เออนะคะเราก็จะเห็นอุปกรณ์เขาเยอะแยะแหละค่ะแล้วก็ค่าตัวเขาเนี่ยนะคะบอกเลยว่าค่าแรงเนี่ยถ้าเกิดเป็นช่างปูนนะคะจะตกวันละ700ถึง800 บาทนะคะ
อืม
ส่วนถ้าแบบปูกระเบื้องได้เนี่ยอ่านแบบเป็น
อ่า
คือเหมือนแบบรู้เรื่องอะอย่างเช่นวิศวกรส่งงานมาปุ๊บทำแบบนี้แบบนี้นะคนสั่งงานปุ๊บอ่านแบบเป็นอีกอันนี้ได้เพิ่มเข้าไปอีกนะคะค่าจ้างจะอยู่ที่800
เออ
บาทต่อวันนะคะ
เป็นโฟร์แมนเป็นแบบลีดเพื่อนๆอืม
ถูกต้อง ถูกต้องแต่ถ้าเป็นกรรมกรปกติแบบว่าเขาสั่งงานมาก็ทำตามเขาบอกอันนู้นอันนี้ค่าตัวอยู่ที่600
เออเออเออ
บาทต่อวันนะคะ
ค่
ค่ะ
อืม
และอีกหนึ่งเสน่ห์นะคะของตลาดกีบหมูนั่นก็คือเนื่องจากว่ามีแรงงานเยอะอยู่ตรงนั้นค่ะเพราะ
ะ
อืม
ฉะนั้นแล้วนอกจากอาหารที่เราจะเห็นว่าขายหมดเร็วมากอยู่สองฝั่งของถนน
ค่ะ
อืม
แล้วนะคะก็ยังมีเรื่องของอุปกรณ์การก่อสร้างวางอยู่ตรงนั้นเยอะมากด้วยเหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องมืออุปกรณ์สำหรับงานช่างต่างๆนะคะแล้วก็จะมีร้านค่ะแล้วก็แผงสำหรับวางขายสารพัดอุปกรณ์อยู่สองฝั่งถนนแล้วคุณรู้ไหมว่าแต่ละชิ้นน่ะราคาเพียงแค่ประมาณ
อืม อืม อืม
10-20 บาทเท่านั้น
อืม
รวมถึงเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆด้วยนะคะ ก็ขายอยู่บริเวณนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ
พูดจริงๆฝรั่งต้องชอบมากแน่ๆเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเขาจะทำงานไม้กันเองนะ
อืม
เขาทำเอง
ฝรั่งนะเออ
อืม
ใช่ปูนเปิน
น่าจะชอบ
ใช
แบบ
อื
่
ม
ทำเองกันหมด
ค่ะ
แต่ว่าตลาดนี้นะคะ
ไฟ
ถ้าเกิดว่าใครสนใจจะไปต้องรีบไปตอนเช้านิดหนึ่งเพราะว่าทุกอย่างจะวายตอน7
ค่ะ
โมงค่ะอื
อ่า
ม
มี time limit นะคะ
ถูก
ค่
ไม่ใช่ว่าคุณจะ
ต้อง
ะ
ไปเมื่อไหร่ก็ได
เอ้
ไม่ได้
ไม่ใช่ห้างสรรพ
อ
นะจ๊ะ
สินค้า
ค่ะ
อืม
นี่แหละค่ะเสน่ห์ของตลาดในเมืองไทยของเรานะคะ
ค่ะ
เราก็ช่วงนี้เราก็จะพาไปตามจังหวัดนี้จุดนั้นในกรุงเทพ
ถูกต้อง
พาไปดูบรรยากาศเพราะบางทีเราไม่เคยได้ไปอย่างเงี้ยคลอง
ใช่
ค่ะ
สามวาถนนกีบหมูเคยไหมเนี่ย
อู้จะได้ไปไหมล่ะเออ
ไม่เคย
ชีวิตเนี้ย
ไม่ใช่อย่าว่าแต่จะได้ไปเช้าขนาดนี้จะไหวไหมล่ะ
รู้เลย
นั่นน่ะ
เออ
อืม
สินะคะก็พาไปชมกันค่ะแล้วก็พาไปดูว่าของเด็ดของดีที่ตลาดนี้มีอะไรบ้างวันนี้ก็
อืม
ค่ะ
เป็นตลาดที่คลองสามวาถนนกีบหมูมาฝากกันนะคะ
ถูกต้องค่ะแต่ว่าไม่ต้องห่วงเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยของเอามาโชว์ถุงข้าวแกงแต่ละถุงไม่มีแต่ช่วงหน้ากินฟินิตี้
ค่ะ
อ่ะ
มันของแน่อยู่แล้วว่าเชฟ
จากกั้ว
จะมาค่ะ
ค่ะ
สนับสนุนโดย ลาเนช ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร โมเดิร์นฟอร์มเฟอร์นิเจอร์